สวัสดีครับ
Hallo, guten Tag.
สวัสดีเจ้าทุกคน ปะกั๋นแหมแล้วเจ้า วันนี้ปู่พามาเก็บกระเทียมป่าเจ้า เฮ้ย เพิ่งจะว่าง นี่ มากันทั้งครอบครัวเลยเจ้า วันนี้มีแดดโตย ตัดนี่เจ้า ตัดนี่ก็เต็มเลยนี่ อันนี้ก็กระเทียมป่าเจ้า แต่เฮาบ่เก็บ เฮาไปเก็บเอาบนดอยเจ้า หั้น ตัดนี่เป็นสวนเขาเจ้า เฮาบ่อยากเก็บเนาะ มันอยู่ในสวนเปิ้น อะหยังอ้าย งามเจ้า เขากะ คนอื่นเขาเก็บกิ๋นจนเบื่อแล้ว ปู่เพิ่งจะได้มาเก็บนี่ <laughs> ช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลาเจ้า งาม เก๊าไม้ ย้อนแสงหน่อยเน้อเจ้า
Du brauchst Dünger vom Pferd?
บ่
Aber.
เยอะ
Habe hier etwas gesehen.
ท้องฟ้างามนะเจ้าเนาะ บรรยากาศรอบๆ เจ้า น้ำใสๆ
Blumen, oder?
ฮะ
Du willst zusammen mit den Blumen? Foto?
ดอกไม้งามงามเจ้า กูคนเจ้า น้ำใสใสพอกะ ใสขนาดเลย
Denkst du, das runterfällt?
ฮั่น
Sie versuchen zu schwimmen, würde ich sagen.
อะหยังลูก
Ah ja, Wind zieht ganz schön doll.
นี่ทุกคน มีตั้งแต่ตัดนี่ไปเลยเจ้า แต่เฮายังบ่เก็บ เฮาไปเก็บ
Wir haben uns eine Kühltüte extra genommen, eine Kühltasche extra in Kram
เฮาไปเก็บตั้งบนโน้นเจ้า
Dann kann man ich machen.
เขาเดินเล่นกัน
Auch nicht. Hallo.
ฮัลโหล
Es sei denn, du sagst schuld. Läuft
ดงกระเทียมป่า โอ้เชิญนะ
Mhm. Dass sie so groß sind, hätte ich nicht gedacht.
Wann wollen wir denn anfangen mit Warte.
Na?
Wann wollen wir denn anfangen zu sammeln?
Gleich sind wir da in dem großen Teppich drin.
นี่ ตัดนี่แหละเจ้าที่เราจะเก็บ
Bärlauch rein.
เราขึ้น มาบน
Ich kann nur die Tüte da
นี่
Bärlauch drin. Ah, hier können wir ja schon pflücken, oder?
คันไอไป เชียนไว้ต่อ
Hier sind wir ja schon drin, richtig.
จ้า โอเคไอไปเชียน เนาะ
Oh, hier. Genau wie ein Teppich.
<laughs> ป๊าป๊าว่าเหมือนพรมเลยว่ะ เต็มไปหมดเจ้าผู้คน เก็บเลยลูก เก็บเลย
Guck mal hier, Mutter. Eine große Stück.
เจ้า
Ich gehe unten.
เจ้า
Zack. Und dann ist der Korb schon fast voll. Die brauchen wir ja nicht mit, ne?
นาย
Können wir weit oben abschneiden, die Blätter.
Ja. เออ ใส่ถุงลูก เรียงงามๆ ป๊าเดินไปไหน <coughs> มาเน้อ มาเก็บกระเทียมป่าตวยกั๋นเจ้า คนอื่นเขากิ๋นจ๋นเบื่อและ เฮากำลังหามานี่ ดอกก็เริ่มออกแล้วเจ้า
Oh.
<laughs> อะหยัง ถุงมือขาดกะ ปู่เก็บบ่นักเจ้า เก็บเอาแค่ปอกิ๋น มาเพ่ลูก มาเพ่ มาตัดกับป้าเพ่ เนี่ย ตัดนี่งามลูกเหย มาเพ่ ขอบคุณเน้อเจ้า ขอบคุณกู้ผู้กู้คนตี้ติดต๋าม ตี้เข้ามารับชม ขอบคุณจ๊าดนักเน้อเจ้า ขอบคุณกู้ก๋ำลังใจ๋เลยเจ้า มันนักนะเจ้าเนาะ งามเหมือนดอกไม้เลยเจ้า ผ่อกะ เก่งขนาด มาเพ่ มาตัดเพ่ ลูกหมูเก่งขนาดเลย เก็บเลยลูก
Du brauchst die Schere?
กำเดียวเจ้าเต็มซาแล้ว ตัดงามๆลูกตัดงามๆ <laughs> ซาแก่นน้อย ตัดเอาแต่ใบเจ้า เพราะเฮากินแต่ใบ ก้านบ่เอา ก้านเอาไปไปถึงบ้านก็ตัดทิ่มแหมเจ้า เต็มไปหมดเจ้าผู้คน นู่นเต็มไปหมดเลยมองไปทางไหนก็มีแต่กระเทียมป่าเจ้า งาม เนี่ยดอกมันเจ้า
Hm?
มันนักเนาะ เลือกเก็บเอา นักเกินก็เก็บบ่ถูก หอมก็ลูก <laughs> อันหยัง
Geht noch mit dem Regen heute.
ตัดงามๆลูกตัดงามๆ เต็มซ่าแล้วเจ้า <laughs> เก็บกำเดียว
Voll.
อย่า
Steinpilze haben wir dieses Jahr genauso viele. Ein Platz, alles voll. <laughs>
This Jahr oder?
Na klar.
วันนี้ฮื้อป๊าป๊ากับลูกหมูเป็นคนเก็บเจ้า แม่เป็นคนถ่าย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะตัดงามๆลูก
บ๊ายบายครับ
<laughs> โอเคเจ้า มันได้นักแล้วเฮาเก็บเอาบ่นักเนาะ เดี๋ยวผากันปิกบ้านแล้วเจ้า เดี๋ยวป้ากันคลิปหน้าเนอะเจ้า สวัสดีเจ้า